เรื่องเล่าขานนิทานไทย เรื่อง มนต์ผูกใจ ตอนที่1ความรักและความริษยา ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ ขุนเดชชายหนุ่มรูปงาม ลูกชายของพ่อค้าไม้ผู้ร่ำรวย เขาเติบโตในความสะดวกสบายของชีวิต แต่กลับขาดความสัมพันธ์ถึงความรักที่แท้จริง เขาขาดความอบอุ่นจากแม่ที่จากไปตั้งแต่เขายังเด็ก ทำให้เขาเติบโตขึ้นโดยไม่เข้าใจถึงความรักที่บริสุทธิ์จากใจของผู้อื่น ทุกวันขุนเดชใช้เวลาไปกับการเรียนรู้การค้าขายจากพ่อ แต่เขาไม่เคยได้รับการสอนถึงการทำความเข้าใจผู้อื่นในแง่มุมที่ลึกซึ้ง การที่พ่อของเขาเป็นคนเข้มงวดทำให้ขุนเดชรู้สึกว่าเขายังขาดบางสิ่งที่สำคัญในชีวิต เขาต้องการรักแท้ รักที่แท้จริงจากผู้อื่นสักครั้ง แม้จะไม่เข้าใจดีนักว่ามันคืออะไร ทุกๆวันขุนเดชจะเดินไปที่ตลาดในหมู่บ้าน เพื่อพบกับแม่อิ่ม หญิงสาวที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างพูดถึงและรักใคร่เธอมีความงามทั้งภายในและภายนอก จิตใจดีงาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนชรา หรือผู้ยากไร้ จึงทำให้ทุกคนต่างหลงรักแม่อิ่ม ขุนเดชก็ไม่ต่างจากคนอื่นๆ เขาหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็น วันหนึ่ง ขุนเดชยืนอยู่ริมคลอง มองเห็นแม่อิ่มที่กำลังช่วยเด็กหญิงคนหนึ่งหิ้วของที่ดูหนักมาก ขุนเดชจึงเดินไปหาเธอ และพูดด้วยน้ำเสียงที่หวังดี
นี่แม่อิ่ม เธอเนี่ย ไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยเหรอ มามา เดี๋ยวข้าถือช่วย
แม่อิ่มหันมามองขุนเดชดวงตาอ่อนโยนและรอยยิ้มของนางทำให้ขุนเดชรู้สึกใจเต้นแรง
หากว่าเราได้ช่วยเหลือผู้อื่น บางครั้ง ความเหนื่อยล้านี้ก็ช่วยให้เรามีความสุขได้นะ คุณเดช
เสียงของแม่อินดังก้องในหัวของขุนเดช ขุนเดชมองรอยยิ้มของเธอ แล้วยิ้มในใจ
นี่สินะ คือความรักที่แท้จริง ที่เราต้องการ
แต่แล้วขุนเดชก็เห็นสิ่งที่ทำให้เขาใจสลาย เขามองเห็นไอ้เสือ ชายหนุ่มชาวนาผู้มีใจซื่อสัตย์และขยันขันแข็งยืนอยู่ไม่ไกล จากนั้นแม่อินก็หันไปยิ้มให้ไอ้เสือและเริ่มพูดคุยกัน ขุนเดชเห็นรอยยิ้มของแม่อินที่ส่งไปให้ไอ้เสือ ความรู้สึกหนึ่งเริ่มบังเกิดในใจของเขา เริ่มมีความริษยาเกิดขึ้น
ทำไม ทำไม ทำไมไม่ยิ้มให้ฉันแบบนี้บ้าง ทำไมต้องไปยิ้มให้ไอ้ตับต้อยนั่น
ขุนเดชคิดในใจ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังสลาย และหัวใจของเขาเหมือนถูกเผาไหม้ด้วยความริษยา เขายืนอยู่ตรงนั้น มองทั้งสองคนพูดคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนสนิท ไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีการลังเลใจใดๆ ขุนเดชเริ่มหายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนที่ถูกมองข้าม แม้จะพยายามดูแลแม่อินอย่างดีที่สุดเสมอมา แต่เขากลับไม่ได้รับความสนใจจากเธอเลย ขุนเดชเดินกลับไปที่บ้านอย่างเศร้าหมอง เขารู้สึกขาดแคลนบางอย่างในตัวเอง ความรักจากแม่อินที่เขาเคยปรารถนา ความรักของแม่อินที่เขาปรารถนา ไม่สามารถถูกได้มาแม้แต่หนึ่งคำจากปากของเธอ ในคืนนั้น ขุนเดชนอนตะแคงไปที่ดวงจันทร์ที่ส่องแสงทอประกายเงียบสงบ แต่เขากลับเต็มไปด้วยความรุ่มร้อนในใจ
ทำไม ฉันต้องเป็นคนที่รักเธอข้างเดียวขนาดนี้ ทำไมเธอถึงไม่เห็นฉันเลย ทำไมแม่อินถึงไม่เห็นฉันในสายตาเลย กลับไปมองดูไอ้กระจอกนั่นมันดีกว่าฉันตรงไหน
เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ข้างนอก ทำให้ขุนเดชนึกถึงคำพูดของแม่อิ่ม
หากว่าเราได้ช่วยเหลือผู้อื่น บางครั้ง ความเหนื่อยล้านี้ก็ช่วยให้เรามีความสุขได้นะ คุณเดช
เขาเริ่มสงสัยว่าทำไมความรักที่เขามีให้เธอมันถึงไม่เพียงพอ แม้ว่าเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเธอตลอดมาแล้วก็ตาม
ถ้าเป็นแบบนี้ มีบางอย่างที่ฉันคงต้องทำแล้วสินะ ถ้าเธอไม่รักฉัน ฉันก็จะทำให้เธอรักฉันด้วยวิธีอื่น แม่อิ่ม เธอต้องเป็นของฉันให้ได้
ขุนเดชตัดสินใจอยู่ในใจของตนเอง วันต่อมา ขุนเดชได้เดินทางไปหาหมอผีในป่าลึก ซึ่งหมอผีคนนี้ถูกเล่าลือว่าเป็นผู้ที่สามารถใช้ไสยศาสตร์ผูกใจหญิงสาวให้รักเขาได้